เฮ้ยไม่ขายเว้ย คันนี้ไม่ขายไปเถอะ <laughs> วันนี้มิกเซอร์ครับวันนี้มา แถวแถวตะขัน นะ โอ้โหดูก็ดักข่ายแถวนี้ก็ดักข่ายแบบว่าแบบ สารกันเป็นรูปตัว เอส เลยนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีปลาช่อน ไอ้สัส มีปลาช่อนตามเว้ย โคตรขำอะดูดินั่นน่ะปลาช่อน เออเออมีปลาช่อนเว้ย แต่ปลาช่อนมันก็อยู่ในในในนี่นะ ในในในข่ายเขาอะ เป็นกบกระโดดนะวันนี้ ลองดู เฮ้ยขำว่ะ ไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ ตีขำๆได้ ตื่น ให้ลมแรงเว้ย ไอ้ไม่ขึ้นป่าตลอดเลยต้องเสือก ไม่มีตะเพียนด้วยปลาตะเพียน เดี๋ยวเปลี่ยนกบกระโดดออกฮะชั่วโมงนี้ต้องดุกดิกเท่านั้นนะฮะกบโดด ไม่แดก นะจ๊ะเอาไป ดุกดิกสีเขียว ใช่มันถูกเรื่องไงนะฮะ มันดักทิ้งดักขว้างกันไว้แบบไม่มาเก็บกันแบบเยอะมากเลย เนี่ย สภาพเนี้ย แม่งนานแล้วเนี่ย เออตายกู นี่ถ้าลอกผมไม่ไปเกี่ยวโดนเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้นะ ว่ามันดักทิ้งไว้โอ้ย ดูดิ เก็บให้ สภาพเน่าๆอ่ะแบบหลายวันแล้วอะ ปลาไม่ติดหรอกครับเพราะว่าปลามันเห็นเนาะ ถ้าเจ้าของมามันก็เก็บไปใช้งานได้เพราะเราเก็บให้มันแบบ ไม่เสียหายนะ จบกันหมายดีๆ เย็ดครบพัน พอจบกัน เลิกไม่ดีเบ็ดติดข่าย โอ้ตีโคตรไก่โอ้โหปลากระโดดเลย ปลาอะไรไม่รู้ จริงต้องมีตัวนะ หรือมันร้อนอยู่ก็ไม่รู้ ผมจะไปหมายเด็ดอีกที่ บันแรง แถวนี้ แถวบ้านหากินไม่ได้นะ โอ้โอ้โหลอกล้างมาใหม่ครับสี่สิบบวกทุกไม้ จะตีไก่เอาโล่ไงวะเนี่ย ตีไก่ทำเพื่อ นะ ล้างมาใหม่เสียงลอกนี่เงียบกิ๊บ เนี่ย โอ้โห ใส่จระบีแบบ โรงงานจระบีมาเองอะใส่ไปเยอะเลย ไอ้ลอกตกน้ำไม่ล้าง หอนเลยเหมือนมีหมาในลอกอะหมุนทีนึกว่าเฟืองท้ายรถยนต์วุ้บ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 
Okay.
ล้างให้ใหม่ อ้าว พอล้างสมัยแล้วก็เออเนียนเลย นั่นก็ขายนะ โอเคไปนะครับไปเจอกันหมายหน้า